วันนี้วันที่ 29 เมษายน ก็สืบหน่อต่อแขนงคณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตา วันนี้ก็ได้รวมมาอยู่ที่สวนแสงธรรมภาคเช้านี้ก็จะมีการใส่บาตร ถวายภัตตาหาร หลังจากฉันภัตตาหารแล้วก็จะมีการเสวนา พูดคุยกันเรื่องโครงการช่วยชาติว่าสืบกันมาอย่างไร เริ่มต้นมาอย่างไรจากองค์หลวงตาท่านได้ออกมา ระดมทุนระดมทองคำในการช่วยชาติ พร้อมกับแสดงธรรมเทศนาให้แก่ประชาชนทั่วไป ให้มีความหนักแน่นมั่นคงให้เห็นคุณค่าในศีลธรรม ที่จะเป็นตัวประคับประคองให้ เศรษฐกิจของบ้านเมืองมั่นคงและชีวิตมีความสุขความสมบูรณ์ ก็เพราะประชาชนทั่วไปมีศีลธรรม ประจำใจเป็นข้อปฏิบัติแนวนำทางในการดำเนินชีวิต พร้อมกับในการทอดผ้าป่าระดมทองคำเข้ามาสู่คลังหลวงเป็นหลักประกันของประเทศชาติ หลังจากที่องค์หลวงตาท่านได้ละ ขันไปแล้วคณะศิษยานุศิษย์ก็ยังได้สืบหน่อต่อแขนงกันมาทุกปีทุกปี ปีละครั้งก็ได้มอบให้ทางผู้ว่าแบงค์ชาติเป็นตัวแทนมารับมอบทองคำ จากคณะศิษยานุศิษย์องค์หลวงตาอยู่ทุกปีทุกปี ในปีนี้ก่อนนำมอบในวันนี้วันที่ 29 เมษายนเวลาบ่าย 2 โมง ทางท่านผู้ว่าแบงค์ชาติก็จะได้มาเป็นตัวแทนมารับมอบ ทองคำณสวนแสงธรรม ปีนี้ก็จะได้มอบให้ 9 กิโล เพราะฉะนั้นท่านใดที่อยู่ใกล้ ไปร่วมอนุโมทนาในการมอบทองครั้งนี้ก็ดี จะมีความอบอุ่น ขึ้นมาในหมู่ในคณะของพวกเรา วันที่ 29 คือวันนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าองค์หลวงตาที่ท่านได้ให้ความสำคัญในเรื่องทองคำเข้าสู่คลังหลวงนั้น ก็เป็นหลัก ให้แก่ประเทศชาติได้อย่างแท้จริง ทุกวันนี้ประเทศไทยเรา ยืนอยู่ได้อย่างอาถรรพ์ ยืนอยู่ได้อย่างน่าชื่นตาบาน ก็เพราะมี ทองคำเป็นหลักประกันของประเทศชาติ มากเป็นอันดับต้นๆของโลก หรืออันดับหนึ่งของอาเซียนก็ว่าได้ นี่ก็เกิดขึ้นมาจากองค์หลวงตาท่านได้เล็งเห็นการไกล ท่านจะมีโครงการอันนี้ชุดขึ้นมา และหลักสำคัญก็คือความมีศีลธรรม ของประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะพวกเราคณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตาเราต้องเป็นแบบอย่างให้แก่ประชาชนวงนอกออกไปให้ได้ คณะโดยเฉพาะคณะศิษยานุศิษย์ที่มีความใกล้ชิดอยู่กับองค์หลวงตามีความใกล้ชิดอยู่กับวัดป่าบ้านตาดซึ่งองค์หลวงตาก็เป็นแบบอย่าง ที่นำพาคณะศิษยานุศิษย์ในการประพฤติปฏิบัติ ให้ความสำคัญในด้านศีลธรรม อบรมจิตอบรมใจของตนเองมาอย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้น คณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตาหรือชาววัดป่าบ้านตาดนี่แหละ จะต้องเป็นต้นแบบ ให้แก่ประชาชนทั่วไปชาวพุทธทั่วไป ว่านี่แหละความมีศีลธรรม มีอยู่ในกลุ่มชนใดมีในบุคคลใดแล้ว ล้วนแต่นำมาซึ่งความพร้อมเพรียงสมานสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นอย่างเดียวกันแล้วก็นำมาซึ่งความสุขความเจริญความสำเร็จในการดำเนินชีวิต คนทุกคนเขาปรารถนาดีอยากได้อยากดีทั้งนั้นแหละอยากมีความสุขความเจริญเพราะฉะนั้นเมื่อเขาได้มาเห็นคณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตาหรือชาววัดป่าบ้านตาดเราซึ่งเป็นผู้หนักแน่นมั่นคงอยู่ในศีล อยู่ในศีลธรรม แล้วก็มีความพร้อมเพรียงสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวมีความงดงามในความเป็นอยู่ อันนี้ก็จะเป็นแรงจูงใจให้บุคคลต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นหันเข้ามาให้ความสำคัญ ในด้านศีลธรรม แล้วก็น้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติผลที่สุดแล้วสังคม ประเทศชาติเราก็มีแต่ความสุขความเจริญมีความมั่นคงในภาวะเศรษฐกิจอันนี้เมื่อพวกเราได้กระทำได้ดำเนินตามรอยขององค์หลวงตา ก็ขึ้นชื่อว่าพวกเราเนี่ยแหละได้แสดงออกถึงความเคารพในองค์หลวงตาแล้วก็มีความกตัญญูกตเวทีต่อองค์หลวงตาแม้องค์หลวงตาได้ละขันไปแล้ว ก็ยังประทับอยู่ในภายในจิตในใจของเราข้อวัดข้อปฏิบัติ ในด้านศีลธรรมก็ไม่ได้จืดจางไปจากพวกเราเลยมีแต่ความเพิ่มพูนความหนักแน่นมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วพวกเราก็สานต่อในปฏิปทาทุกสิ่งทุกประการที่องค์หลวงตาได้นำพาพวกเราประพฤติปฏิบัติมาเพราะสิ่งใดก็ตามเด้อที่องค์หลวงตาได้นำพาประพฤติปฏิบัติมานั้นองค์หลวงตาท่านพูดอยู่เสมอว่าท่านได้พิจารณาอย่างรอบคอบอย่างแยบคายแล้วว่าสิ่งที่ท่านนำคณะศิษยานุศิษย์ประพฤติปฏิบัตินั้น ไม่มีผิดในหลักธรรมหลักวินัยมีแต่ความถูกต้องมั่นคงในหลักธรรมหลักวินัยทั้งนั้นแต่นี่ท่านลงใจอย่างนั้นท่านจึงได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ ได้ประพฤติปฏิบัติดำเนิน ทั้งกิจภายนอกทั้งกิจภายใน มาอย่างยาวนานตลอดชั่วอายุขัยขององค์หลวงตาก็ว่าได้ และเมื่อพวกเรายังอยู่ภายหลังแม้องค์หลวงตาละไปแล้วพวกเราก็มีความเชื่อมั่น ในปฏิปทาทั้งหลายที่องค์หลวงตาได้ประพฤติปฏิบัติและได้นำพาพวกเราประพฤติปฏิบัติมา ไม่ว่ากิจอันใดก็ตามทั้งภายนอกและภายในเชื่อมั่นว่ากิจทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่เป็นกิจตามรอยแห่งองค์ศาสดา ทั้งนั้นเมื่อเราดำเนินตามรอยขององค์ศาสดาเดินตามรอยขององค์หลวงตาแล้ว เชื่อแต่ว่าการประพฤติปฏิบัตินั้นล้วนแต่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความสุขความเจริญได้ด้วยกันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นทุกท่านทุกคนจึงพึงให้เห็นความสำคัญในสิ่งที่องค์หลวงตาได้นำพาประพฤติปฏิบัติแล้วเราก็จะปฏิบัติสืบต่อกันไปจนกระทั่งถึงอนุชนรุ่นหลังคือลูกหลานของเราสืบต่อไปเมื่อลูกหลานของเราได้เห็นพวกเราประพฤติปฏิบัติอย่างไรมีความสุขมีความเจริญ ในการดำเนินชีวิตเขาก็น้อมนำเอาสิ่งที่พวกเราปฏิพฤติปฏิบัติให้ลูกให้หลานได้เห็นแล้วก็ได้แนะนำบอกกล่าวกับลูกหลานไว้ลูกหลานเขาก็นำพาสิ่งเหล่านั้นมาประพฤติปฏิบัติผลที่สุดแล้วสังคมพวกเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญไปด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ รับพรรับพรอย่าอนุโมทนาให้พร เมื่อคืนนี้ฝนตกซะหน่อยวันนี้เลยอากาศเย็นสบายหน่อยเลยมันไม่ร้อนเหมือนทุกวันเลยเด้อวันนี้ รับพรกันรับพรกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปทานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวันชันตุสัมภโร มันเตภวัตวันตรายโย โสขี คายโยโก วุธา ปัจจายโน จา ตาร ธรรมา ทันติอายุวานโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยาสาม ดุคาโลคพยาเวลาโสคาสตุจุปัตถวาน อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสถิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวานโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวตาสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมบะธัมมานุภาเวตาสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมบะสังฆานุภาเวนะ สทาโสติ ภาวันตุเต